จอม พี่แสง กลับมาจากกรุงเทพแล้วเหรอจ๊ะ
เธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันลื่นล้มในห้องน้ำนะจ๊ะ โชคดี ที่ลูกของเรายังไม่เป็นอะไร ยังแข็งแรงดีอยู่นะจ๊ะ
ลื่นล้ม ก็ดี
ทำไม พี่พูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ นี่ พี่ไม่เป็นห่วงฉันกับลูกเหรอ พี่ จ้องฉันทำไมจ๊ะ นี่ ฉันกลัวนะ
ถ้าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันจะจ้องเธอยังไง ทำไมต้องกลัวด้วย
นี่ เมื่อคืนนี้โชคดีมากเลยนะจ๊ะ ที่คุณจอมมาช่วยไว้ได้ทันอ่ะ ไม่อย่างนั้น ฉันกับลูกเนี่ย ต้องตายแล้วแน่ๆ นี่แล้วเธอจะให้ฉันอยู่ที่นี่คนเดียวอย่างนั้นเหรอนี่เธอไม่เป็นห่วงลูกในท้องของเธอบ้างไง
ใช่ ถ้าไม่มีจอ ก็คงไม่มีลูกคนนี้
พ่อจ๊ะ พ่อหิวแล้วหรือยัง เดี๋ยวเดือนไปหาอะไรมาให้ทานจ้ะ
เดือน พ่อทำให้ลูกต้องเจอเรื่องร้ายๆ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ที่ผ่านมาพ่อคิดว่าสิ่งที่พ่อทำให้เดือนมันดีที่สุด แต่พ่อกลับทำร้ายลูกเอง แล้วก็พาให้ลูกต้องตกนรกไปกับผู้ชายเลวๆคนหนึ่ง
พ่อ
พ่ออยากจะขอโทษเดือน
พ่อจ๊ะ เดือนไม่เคยคิดว่าพ่อทำร้ายอะไรเดือนเลยนะจ๊ะ
เดือน พ่อขอโทษ ที่กว่าจะรู้ว่าไอ้จอมมันเลว ก็ทำให้ลูกต้องเสียใจไม่รู้เท่าไหร่
เดือนไม่เคยโกรธอะไรพ่อเลย พ่ออย่ากังวลไปเลยนะจ๊ะ ว่าแต่ พ่อไปรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขามาละจ๊ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องไอ้จอม แต่เรื่องของนางหยกมันด้วย
พ่อรู้
เดือนก็รู้เรื่องของมันสองคนใช่ไหม
เดือนก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันจ้ะ แต่เดือนเคยเห็นเขาสองคน สนิทสนมถูกเนื้อต้องตัวกัน
พ่อมีแผนจะจัดการมันสองคนแล้ว
เต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับ กลับมาทำไมล่ะครับ มันไม่จับแล้วหรือไง ได้เป็นคุณนายหรือเปล่า ในทองเส้นยาวเส้นใหญ่